เห็นกล้องมันยิ้ม อะไม่ต้องเลยนะไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องอมมือเลยนะ กัดปากใส่ใคร ฮะ กัดปากใส่ใครครับ อืม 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม กัดกำปั้นไปป่ะน่ะ จะพูดพูดไม่ได้แล้วน้ำลายไหลลงคอแล้ว จะจับเลยจะจับเลย จะแย่งเหรอ ฮะ เจ้ยจะจับไว้จับไม่ได้แล้ว จะจับว่าจับไม่ได้แล้วสิจะจับว่าจับไม่ได้แล้วสิ โอ้จะจับว่าจับไม่ได้แล้วสิ อ๋อ โอ้โกรธครับโกรธจับไม่ได้โกรธครับ จับไม่ได้ โอ้ยจับไม่ได้แล้วโอ้ยโกรธโกรธ โอ้ยมันเขี้ยวเหรอจับไม่ได้เลย จับไม่ติดอีกนะ เออจับไม่ได้อีกแล้วน้องปลื้มจับไม่ได้อีกแล้วครับ โอ้ อะไรจับไม่ได้ยอมแพ้แล้วเหรอ จับไม่ได้จับไม่ได้อีกแล้ว จำไม่ได้อีกแล้ว เอ้ยจับไม่ได้อีกแล้วก็จะจับกล้องไง จะจับกล้อง จับไม่ได้อีกแล้ว อืม น้องปลื้มจับไม่ได้หรอกลูกจับไม่ทันหรอก อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะจับเอาสิอ่ะจับได้จับไปสิอ่ะ อ้าว เป็นไงเพิ่มก็จับไม่ได้จับได้แต่มือตัวเองอ่ะ ลองจับดูอ่ะ เออจับดูอ่ะ อืมอ่ะ แล้วถ่ายอะไรเหรอด้วยถ่ายตัวเองก็ได้เอาถ่ายตัวเองเหรอลูกอ่ะระวังร่วงนะวะ เจ็บเปล่า โอ้ย โอ้เพียงเพียงเครื่องหายโอ้ โอ้เจ็บไปลูกโอ้เจ็บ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 โอ้ ร่วงนะผ่า โอ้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  ไม่เจ็บลูก อืมเดี๋ยวก็หายหรอกเดี๋ยวก็หายโอ้ เดี๋ยวก็หาย โอ้เจ็บป่าโอ้โอ้ เครื่องนะ หายยัง ตาไหลเลยเจ็บ นี่หนูมันเพิ่งจับไม่ดีลูกเอาจับอีกว่าเอา จับอีกว่าเอา อ่ะให้จับอีกอ่ะ โอ้ยังจับอีกอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ไม่ให้จับแล้วโอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ลูกลูกโอ้ นี่จับอีกลูก หืม จับอีกว่าเอา โอ้ย อันนี้ทำหนูเจ็บป่ะลูก โอ้ย โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้อืม
ตอนแรกไม่ร้องเลยเห็นพ่อทักไงตอนแรกยังนิ่งๆอยู่เห็นพ่อทักร้อง
อืม อืมจะอึกจะอึก อ่ะให้จับอ่ะอ่ะจับเลยอ่ะ ลองล่วงเลยหัวเตงแล้วลูก โอ้โอ้ล่วงหัวเตงโอ้ยนั่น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 ไปแล้วเกือบไปแล้ว พอแล้วนะลูกนะ เออสะอึกโอ้ยตายแล้ว
<laughs>
อืมอืมอืม อืม โอ้พอนะลูกเนาะ พอนะ ไปลวกใส่หัวตัวเองลูก นั่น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  หัวยิ่งมิงมิงอยู่พอนะลูกนะ เออ โอ้เลยค่ะ โอ้โกรธกัดฝาไปนี่ อืมเดี๋ยวพ่อให้ดูนะเดี๋ยวพ่อให้ดูลูก โอ้ โอ้งอนงอน อ่ะเดี๋ยวพ่อให้เล่นอ่ะเดี๋ยวพ่อปิดไว้ก่อนเนาะ นะ